สวัสดีครับ Crucifer ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Diablo 3 Challenge Rift Challenge ที่ 238 ของเซิร์ฟเวอร์ Asia นั่นเอง และสัปดาห์นี้เราอยู่กับ Crusader นะฮะ โอเค สายเลยเนี่ย คงไม่ใช่ Legacy of Nightmare เหมือนของเซิร์ฟเวอร์อเมริกาเนอะ แต่ดูแล้ว คนใส่ม็อกนี่สายแฟร์แน่นอน <laughs> แฟชั่น เฮ้ยแต่มันสวยอะ สวยใช้ได้เลย โอเคเกินคาดไปเฮ้ย <laughs> โอเคนะครับ เป็น Roland's Legacy เซต Roland Legacy นะครับ เซตวันละ2ชิ้น ทุกครั้งที่คุณใช้ Shield Bash หรือว่า Sweep Attack ลด cooldown ของ Laws และ Defense Skill 1 วินาที เซตวันละ4ชิ้น เพิ่ม Damage ของ Shield Bash แล้วก็ Sweep Attack 17,500% แล้วก็เซตโบนัส6ชิ้น
I require a new skill.
ทุกครั้งที่ใช้ Shield Bash หรือ Sweep Attack ที่โจมตีโดนศัตรู จะได้รับ 75% Increase Attack Speed และ 15% Damage Reduction เป็นเวลา 8 วินาที สามารถเก็บ stack ได้ 5 ครั้งเนอะโอเค ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill โน่นน่ะ สายเสริมพลังโจมตีทั้งหมดเลย จนกว่าจะได้เซต6ชิ้นเนี่ยสำหรับ Roland's Legacy เซต6ชิ้นถึงจะได้ตัว Damage Reduction โอเค แต่ก็คือตั้งหน้าตั้งตาโจมตีแหละ จะด้วย Sweep Attack หรือว่า Shield Bash ก็เหอะ แต่ว่าถ้าดูในที่เห็นอยู่นี่ก็จะมีแค่ Sweep Attack เนอะโอเค แล้วทำไมไม่ใส่โล่ <laughs> อันนี้ขาดใจมาก ถือ2ชิ้นก็จริง แต่ไม่ใส่ Heavenly Strength เลยไม่ใส่โล่เหรอ <laughs> โอ้โห เชื่อเขาเลย โอเค ของที่เป็น multiplier ไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงๆ คือ Sweep Attack ใช่ไหม มันต้องมี Golden French ใช่ไหมล่ะหนึ่งละ ชิ้นอื่นไม่แน่ใจว่ามีไหม แต่ว่าที่ดูตรงเนี้ย ไม่มีเลย ในคิวก็ไม่มีคิวไม่มีด้วยซ้ำ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ใส่ด้วยที่ใส่เป็น Maximus เนอะเป็นดาบที่เรียกปีศาจออกมาช่วยโจมตี จะว่าแทงก็ไม่เชิงอะ <laughs> ก็ไม่ใช่ ที่เหลือ multiplier จริงๆ ที่มีก็จะเป็น นี่ Endless Walk ที่ช่วยเรื่อง damage อย่างเดียวนะ ก็จะเสร็จมาละ2ชิ้น ระหว่างเคลื่อนที่จะได้ damage reduction 50%สูงสุด แล้วก็ระหว่างที่ยืนอยู่นิ่งจะได้ damage deal เพิ่มขึ้นสูงสุด 100% เนอะอันนี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าที่เหลือก็คือไม่มีอะไรเลยเนอะ แล้วเพิ่งเห็นคนใส่นี่แหละ มี Clem Buff Bulwark เซตเลือด2ชิ้น เพิ่ม 500 Vitality แต่ตัวความสามารถเอมันอะที่อยู่ในแต่ละตัวก็มีอยู่นะ อย่างเช่น ไม่ใช่อย่างเช่นเด็ดต้องบอกว่ามันมีอยู่ 2 ชิ้นแหละ มีแค่นี้ แล้วก็จะมีนี่ ได้ 25% run speed effect จะอยู่นะ อยู่ตลอดจนหลัง 5 นาที เอ้ย จน 5 นาทีหลังโดน damage เนอะต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ Clem Buff Bracer จะให้immune นะฮะ ไม่ติด knockback หรือ stun ใดๆทั้งสิ้น โอเค เพราะงั้นถ้าเจอพวกตัวใหญ่บางตัวที่ stun ได้ก็นะ เดินหน้าลุยได้เลย ไม่ต้องกลัวมัน โอเค นอกจากนี้เราก็มี Band of Hollow ช่างมัน ที่เราสนคือ Simplicity Strange Rune 29 อันนี้ เรื่อง damage primary skill เราอาจจะไม่สนนะ เพราะว่ามันไม่มี multiplier อะไรเลย แต่ว่าที่น่าสนก็คือมี heal 4% ของ maximum life เหมือนเอามาใช้ heal อะ เออ นี้ถ้า slash เป็น rune พวกโจมตีเร็วซิปอะไม่ใช่ไหมการ์ดเพิ่ม armor เมื่อโจมตีโดนศัตรูแต่ว่าก็ยังดี เหมือนเอามาใช้ heal อะ Simplicity Strength ในที่เนี้ยโอเค แล้วมี Pain Enhancer อันนี้ Critical Hit ทำให้ศัตรูเลือดออก 4,000% Weapon Damage ธาตุ Physical เป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็ เพราะว่าเกิน 25 เนอะเกินแรง 25 จะได้ Blood Frenzy Buff 3% Increase Attack Speed ต่อศัตรูที่ติด Bleed โอเค แต่โดยรวมของก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วที่เหลือ ที่เหลือเราก็จะมีในส่วนของ skill เนาะก็มี slash guard อันนี้เพิ่ม armor ต่อศัตรูที่โดน มี sweep attack เนาะอันนี้เป็น skill หลักอยู่แล้วเพราะว่าเรามี multiplier ต้องบริหารดูว่าจะใช้ยังไงเนาะมีขนาด champion prophet โอเคกันตาย มี Steed Charge Endurance อันนี้ โอเค เอาไว้วิ่งอย่างเดียว มี Laws of Valor Unstoppable Force โอ้ อันนี้คือ
You must choose my skill.
save ราที่ใช้ 50%ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ทำให้เราตั้งหน้าตั้งตา สัตว์ได้ เอ๊ะก่อนนะมันบอกว่า Laws ใช่ไหม ใช่ลด cooldown เซตโบนัส2ชิ้นลด cooldown ของ Laws และ Defense งั้นยิ่งเราใช้เนี่ย เราก็จะยิ่งสามารถปั๊ม Laws of Valor Unstoppable Force ได้ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ Swift Attack ได้ต่อเนื่อง โอเค แล้วก็ Iron Skin Steel Skin อันนี้เอามาถึกอย่างเดียว อยู่นาน 7 วินาที อยู่นานหน่อย โอเค ที่เหลือในส่วนของ Passive นะฮะ มี Finery โอเค อันนี้ Strength เพิ่มขึ้น 1.5% ต่อ gem ที่ใส่ เนาะ มี Indestructible อันนี้กันตายของ Crusader มีการตาย 2 อันก็คือตัว Akarat's Champion Prophet แล้วก็ Indestructible มี Vigilant อันนี้ Life Regen โอเค แล้วก็ลด Damage ที่ไม่ใช่ Physical เป็น Damage Reduction 20% แล้วก็มี Holy Cause นะฮะ อันนี้เพิ่ม Damage ของอาวุธ 10% แล้วก็เมื่อ deal damage เป็น Holy ได้ heal 1% Life Total แต่ดูเหมือนเราจะได้ เราอาจจะได้แค่ในส่วนของ deal damage เนอะเดี๋ยวดูก่อน โอเค Sweep Attack เป็นไฟหมดเลย เพราะงั้นไม่ใช่แน่ ไหนดูสิของ เป็นไฟหมด โอเค ได้แค่ deal damage แหละ อย่าหวัง heal เลย <laughs> heal ไปพึ่งพา Simplicity Strength ดีกว่า โอเค ก็ตั้งหน้าตั้งตาลุยแหละ บิวแต่ว่าเราอาจจะมีเรื่องการบริหาร buff เนอะบริหาร Unstoppable Force หน่อย แต่ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาลุยอยู่ดี เพราะว่าเป็น skill หลักอ๋อโอเค เราจะมาดูก่อนว่าเป็นไหนเป็น Defense Defense เรามี Iron Skin เนอะเพราะงั้นเราอาจจะได้ใช้ Laws of Valor กับ Iron Skin บ่อยหน่อย โอเค พร้อมนะ 3 2 1
Will you be quick enough?
มา
Will you be clever enough?
มา มาให้กวาด มาให้กวาดจะกวาดต้องกวาด
I require more wrath. Not yet.
ก็ไม่เลวเท่าไหร่นะ
Not enough wrath. I enjoyed that.
ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เราค่อนข้างที่จะฟื้นไวด้วยแหละ ฟื้นรัดไว เพราะว่าโจมตีของโรแลนด์มันไวมาก
My wrath is low.
เราจะพยายามฟาดให้ไวเนาะ ดูเหมือนจะมีเรื่องการจำแผนที่แล้วเพราะว่าแบบนี้ ปวดร้าวหมดทุกคนบอกเลย
I require more wrath.
ดูงี้คนใส่น่าจะใส่รองอาร์มบัฟรอมาด้วย เพิ่มอีก10วินี่คือยังไงก็ เราก็มีแบบว่าเหลือเฟือ
Not enough wrath.
ใช้ทางนี้ปะไม่รู้นะ มันรู้สึกว่าเป็น challenge ที่ค่อนข้างจะแข่งกับเวลาไม่ค่อยห่วงเรื่อง damage เท่าไหร่แล้วตอนนี้
My wrath is low. Not ready yet.
ไปห่วงในเรื่องของการทำเวลาจะดีกว่า นี่ถ้าได้ โอ้โหใจเย็นสหายสหาย โว้วันนั้นไงกำลังคิดถึง channeling อยู่เลย Go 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 channeling ปะ
I require more wrath.
เหมือนจะกด channeling ผิดเวลา ไม่ใช่ดิกด Akarat's Champion ผิดเวลาน่าจะกดมาตั้งแต่ก่อนที่ ตั้งแต่ได้ channeling แล้ว ดันลืม ยอดเยี่ยม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ช่วง channeling นี่คือซื้อเวลาให้เลย โอ้โหมอนขาด
My wrath is low.
ขาดกว่ามอนตอนนี้คือ elite elite ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หาไม่เจอเลย อยากเจอ elite มากอุ้ย เสียงขาด คอแห้ง โอเค
Not enough wrath. Might be
โอเคเริ่มเจอ elite แล้ว เขาเปลี่ยน map มั้ง แต่ว่าอย่างเงี้ยดีแล้ว เจอ elite บ้าง
I must wait longer.
อีนิดอยู่คนใด อีนิดอยู่คนใด
My wrath is low.
โอ้ไม่นะอีลิทน้อยจัดเลย
I must wait longer. Bad luck for you, friend.
โอเคเรามีเรื่องฮิวแต่ว่า เวลาตอนเนี้ยน่าห่วงมาก
I require more wrath.
อีลิท โอเคเราพอมีเวลาอยู่นิดหน่อย โอ้โหนี่แหละใช่เลย ใจบอกว่าใช่เลย power ฟาด มาติดสตั๊กอะไรเนี่ย อย่ามาสตั๊กณเวลาสำคัญที่มี power อย่างนี้ มาถึงเวลาเรียก Rift Guardian โอ้โห ไปหมดแล้วไพลอนช้า อย่ามาทำให้ชักช้า นี่ไง โอเคนะฮะ ก็อย่างที่เห็นหลักๆก็จะเป็นเรื่อง การบริหาร ตัวร้านให้ดีเนาะ เพราะว่า เอาจริงๆพยายามใช้ Laws of Valor ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้ มีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้ใช้บ่อยเท่าที่ควรไง แล้วก็มันใช้ยากด้วยเพราะว่าไม่มี Long Star buff รอเพราะงั้น buff ของ Unstoppable Force เนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ 5 นาที 5 วินาที เนาะ Iron Skin ก็พยายามใช้บ่อยได้ อย่างน้อย Challenge ของเอเชียเราก็ไม่ตาย <laughs> โอเค ถึงการตายจะเด้งหนึ่งหนก็เถอะ Slash Guard ก็ จะเป็น Generator หลักนะ เราก็ต้องใช้เป็น นะเป็นตัวฟื้นราด หลักๆเลย Sweep Attack นี่ยังไงก็สกิลหลักอยู่แล้ว Steed Charge ส่วนใหญ่ผมไล่เก็บมอนเพราะงั้นก็แทบไม่ได้ใช้นะ ก็จะมีบางช่วงที่รู้สึกว่าถ้า พวกชื่อขาวน้อยอ่ะก็จะใช้หน่อย แล้วก็Akarat's Champion ผมรู้สึกว่าหาจังหวะใช้ดีๆหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงดี ผมเองก็แทบไม่ได้ใช้นะ แต่ว่า ถ้าจังหวะใช้ดีมันก็จะได้เลี้ยง ให้เราสามารถ เคลียร์มอนได้ไวขึ้น โดยที่ไม่ติดปัญหาเรื่องรัดขาดแคลนเนาะโอเค หลักๆก็คือเดินหน้าลุยด้วย Sweep Attack แหละ และหาจังหวะใช้สกิลที่เหลือดีๆ แต่ว่า 2 สกิลเนี้ยบริหารดีๆก็แล้วกันทั้ง Laws of Valor กับ Iron Skin โอเค และนั่นคือทั้งหมดของ Challenge ที่ 238 ของ Server Asia นั่นเองนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และติดตามนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันว่า จะเป็น Challenge แบบไหนเนาะโอเค อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในสิ่งที่ต้องการครับ สวัสดีครับ